ท่านประธานในพิธี ขอเรียนเชิญครับ
ขบวนแรกตั้งไหนตั้งแบบไหน
เอาครับนิ่งไหม อ้าวโอ้ยยืนบังแหละโอ้
ครับนั่นก็เป็นความ สามารถของลูกหลานชาวอำเภอคงนะครับที่ได้มีโอกาสนำ เครื่อง เป่าเครื่องตีนะครับในรูปแบบของวงโยธวาทิต ด้วยชุดสีสันสวยงามนะครับบรรเลงเพลงนำนักกีฬาธงกีฬา เข้าเพื่อที่จะทำความเคารพท่านประธานในพิธีแล้วก็เข้าไปตั้งยังจุดที่กำหนดไว้ภายในสนาม ศูนย์ประสานงานองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครราชสีมานะครับอำเภอบ้านเหลื่อมก็ได้มีการเชิญธงกีฬา มีเจ้าหน้าที่จากฝ่ายปกครองนะครับในส่วนของ ที่ว่าการอำเภอบ้านเหลื่อมวันนี้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับตามมาองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านเหลื่อมรวมกีฬารวมท้องถิ่นรวมสัมพันธ์ร่วมอนุรักษ์ไทยร่วมรวมใจสู่อาเซียนนี่ก็เป็นความขวัญขององค์การบริหารส่วน ตำบลบ้านเหลื่อมซึ่งนำทีมโดยท่านนายก ทรงยศเรืองศรีใสนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหลื่อมท่านรองภัคนันท์ทองหล่อท่านรองสุเพียรศรีเสนแล้วก็ปลัดปรัชญาเหมหาชาติ ผู้ถือป้ายนะครับก็เป็นคุณวรลักษณ์สายแก้วผอ.กองคลังนะครับพร้อมด้วยขบวนนักกีฬาก็ผ่านไป ตามมาด้วยองค์การบริหารส่วนตำบล โคกกระเบื้องนะครับวันนี้โคกกระเบื้องข้อมูลมาแล้วครับนางสาวอาภาพรชำนาญศึกนะครับเป็นผู้ถือป้ายหรือเชิญป้าย แล้วก็ จ่าสิบตรีอำพรอุดมดีแล้วก็นางสาวสุธารัตน์ สายทองนะครับเป็นผู้ที่อัญเชิญพานพุ่มเงินพุ่มทองแล้วก็มีขบวนธง ธงกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเบื้องนี่ สวยงามครับเขียวฟ้าหรือขาวเขียวนะครับขาวเขียว มีนี่เป็นการต้อนรับสังคมอาเซียนนะครับแต่งกายในชุดแต่ละประเทศสิบประเทศของอาเซียนของเรามี leader สวยงามน่ารักเลยทีเดียว ชมได้นะครับแต่อย่าไป ไปรักจริงๆ <laughs> เรามีขบวนของผู้บริหารนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบล ผ่านไปนะครับด้วยชุดเสื้อสีฟ้า ของ โคกระเบื้องต่อไปช่อละกานะครับท่านนายกณรงค์เขาเกลีย มีป้ายผู้ถือป้ายไม่มีข้อมูลก็ไม่เป็นไรครับก็ชมการ ชมกันตามอัธยาศัยนะครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีบานเย็น มองดูสบายตานะครับ ช่อละกาก็มีป้ายรณรงค์เข้ามาด้วยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ได้ให้เกียรติร่วมขบวนมา นายกฤทธิรงค์พัวพัฒนพงศ์ ผู้ถือป้ายผู้เชิญป้ายไม่รู้จักนามไม่เป็นไรให้รู้จักหน้าตากันเอาไว้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบางโพนี่ทราบข่าวว่าจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางโพแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับในเร็วๆนี้เมื่อวาน ก่อนโน้นก็เลือกตั้งผู้นำท้องที่นะครับคือผู้ใหญ่บ้าน ปรากฏว่า ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเบ่งบานที่ตำบลวังโพของเรา อาต่อไปครับสำนักงานเทศบาล แหมยื่นข้อมูลมาเมื่อกี้นี้ผู้ถือป้ายนางสาวณัฐ สุธัญญานะครับ ทิพบุญแล้วก็นางสาวสุภรักษ์ ผงนอกนะครับไม่ถือป้ายผ่านไปก็มีขบวนธง สัญลักษณ์ของเทศบาลนี่ขาวแดงนะครับขาวแดง เราจัดกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์นี่จัดกันอย่างเรียบง่ายท่านนายกสมคิดลือชา นำพี่น้องข้าราชการแล้วก็สมาชิก เทศบาลหรือสทร่วมขบวนมาด้วยเป็นการปิดท้ายขบวนเป็นขบวนสุดท้ายนะครับ ครับใน ขณะนี้วงโยธวาทิตจากโรงเรียนเมืองคง อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยม เปิดทำการสอนในระดับมัธยมต้น ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งวัน ด้วยได้ล้วนไม้ รักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครของที ราเลือดตุกอย่าเป็นจาตรี เลิงประเทศชาติไทยทวีวิจัยจะโย นักกีฬาทั้งหมดกับหลังหัน
นำมาสู่การปฏิบัติงานที่มีคุณภาพ เกิดการพัฒนาทักษะด้านกีฬาแก่บุคลากรท้องถิ่น สี่ เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีของผู้เล่นตลอดจนความสามัคคีในหมู่คณะ ทั้งภายในองค์กร และระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตของอำเภอบ้านเหลื่อม
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกคนที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ จงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และมีความสุขกับการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนา และขออวยพรให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จตามเจตจำนงวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ก็คงได้เวลาสมควร ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้ครับ
ธงกีฬาทั้งห้าท้องถิ่นก็ขึ้นตามเลยนะครับขึ้นตาม
ของนักกีฬาตามผมนะครับโดยเสียงอันดัง ข้าพเจ้าขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้าคือ
ข้าพเจ้าคือ
นักกีฬาสมัครเล่น
นักกีฬาสมัครเล่น
และขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา
ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
อันแท้จริง
อันแท้จริง
ข้าพเจ้าเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
ข้าพเจ้าเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
รู้แพ้
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง ผู้เชิญธงกับประจำ